สวัสดีค่ะทุกคน ออยออยเองนะคะ วันนี้ค่ะพี่ออยก็จะมาในคอนเทนต์ใหม่นะคะ เป็นคอนเทนต์เกี่ยวกับการ unbox ของใช้น้องหมาค่ะ เวลาเราเลี้ยงสุนัขสักตัวหนึ่งค่ะ เราก็อยากเลี้ยงเขาให้ดีใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นค่ะการเตรียมอุปกรณ์ต่างๆ เพื่อดูแลเขาให้ดี ให้เขารู้จักพื้นที่ของตัวเอง รู้จักข้าวของของตัวเองค่ะ ก็เป็นอันหนึ่งที่ออยคิดว่าผู้เลี้ยงนะคะ ก็ควรให้ความใส่ใจค่ะ วันนี้เลยอยากจะมาแชร์กับทุกคนนะคะ น้องนะคะก็เป็นพันธุ์บีเกิลค่ะ น้องก็ประมาณเดือนครึ่งปลายๆมาแล้วนะคะ ก็พี่ออยก็เริ่มซื้อของใช้ให้กับน้องมากขึ้นค่ะ เผื่อไว้สำหรับน้องโตนะคะ เรามาดูของชิ้นแรกที่เราต้องมีนะคะ นั่นก็คือสิ่งที่จะทำให้เขารู้ว่าพื้นที่ของเขาอยู่ตรงไหนนะคะ เขาอาจจะไปวิ่งเล่นที่ไหนก็ได้ แต่สุดท้ายเขาจะกลับมาพื้นที่ตรงนี้ค่ะ อันนี้เป็นชิ้นแรกที่พี่ออยซื้อมาเลยนะคะ เบาะข้างหน้าตรงนี้นะคะ จากใน Shopee Lazada ประมาณนี้ค่ะ ก็สำหรับการเลือกเบาะนะคะ พี่ออยแนะนำว่าให้เลือกเมื่อเขาโตอะค่ะ เขายังนอนได้ เพราะเราจะได้ฝึกเขานะคะ ตั้งแต่ตอนช่วงเขาเล็กๆเลยนะคะลำดับถัดมาค่ะ น้องหมาเนี่ยค่ะ เวลาเขาเด็กๆนะคะ เขาก็จะแบบคันฟันเนาะ เหมือนเด็กแรกเกิดอะไรเงี้ยค่ะ ก็พี่ออยก็จะมีอันนี้นะคะ เป็นที่กัดนะคะให้กับเขา ตัวนี้ไม่ได้ซื้อนะคะ ตัวนี้ได้แถมมาค่ะ จากเอออาหารยี่ห้อ Purina Super Coat นะคะ ก็สามารถให้เขากัดตรงนี้ได้ และเราก็ทำจานร่อนเนาะ เล่นกับเขาได้เหมือนกันนะคะ โอเคค่ะ เบาะอันนี้ค่ะ เป็นเบาะที่จริงๆปกติพี่ออยจะเอาไว้รองเท้าไว้สำหรับใช้ทำงานอยู่แล้วนะคะ ไอ้เจ้าตัวนี้บางทีมันก็จะมานอนกับเราด้วยเนาะ ก็ทำให้เขาเรียนรู้ว่าพื้นที่ตรงไหนที่เขาสามารถนอนได้เล่นได้กลิ้งได้นะคะ สิ่งที่สำคัญไม่แพ้กันค่ะ ก็คือการเลือกอาหาร สุนัขเนี่ยค่ะ เวลาเขาโตมานะคะ ประมาณสัก หนึ่งถึงสอง เดือนแรกเนี่ย ที่เราเน้นที่สุดก็คือให้ทานนมแม่เหมือนเด็กแรกเกิดใช่ไหมคะ แต่ว่าอย่างของเจ้าตัวนี้ค่ะ คุณแม่เขาให้ทานแค่หนึ่งเดือนแรกเท่านั้นนะคะ กำลังตื่นและเดี๋ยวนอนต่อ <laughs> หลังจากนั้นนะคะ เราก็ต้องให้นมนะคะ หรืออาหารทดแทนเนาะ แต่พี่ออยแนะนำว่าเป็นนมมากกว่านะคะ ก็นมที่ลูกสุนัขทานได้นะคะ ก็คือนมแพะ ห้ามให้นมวัวเด็ดขาดนะคะ น้องจะท้องเสียแล้วก็ลำไส้จะมีปัญหานะคะ นมที่พี่ออยแนะนำเป็นนมแพะแบบ พาสเจอไรส์นะคะ เพราะว่ามันสดสะอาดแล้วก็คงคุณภาพสารอาหารไว้ได้ดี จริงๆมันมีนมผงสำหรับชงนะคะ ที่เป็นนมแพะเหมือนกันนะคะ ถ้าใครสะดวกแบบนั้นก็สามารถทำได้นะคะ แต่ว่าพี่ออยแนะนำแบบเป็นพาสเจอไรส์แกะออกมานะคะ แล้วก็ให้เขาได้เลยนะคะ อันนี้พี่ออยใช้ยี่ห้อ แอมโกดนะคะ เป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นมแพะพาสเจอไรส์ค่ะ ช่วงหลังจากหนึ่งเดือนครึ่งไปแล้วเราก็ต้องเริ่มเปลี่ยนอาหารนะคะ ก็แนะนำนะคะให้ทานเป็นอาหารเม็ดยี่ห้อที่พี่ออยเลือกเนี่ยค่ะ ช่วงแรกนะคะก็จะเป็นของ Royal Canin นะคะ แต่ว่าพี่ออยจะไม่ได้เลือกสำหรับลูกสุนัขโดยตรงนะคะ จะเลือกเป็นแบบสูตร starter คือสูตรเริ่มต้นนะคะ ซึ่งจริงๆสูตรนี้ค่ะ มันทานได้ทั้งลูกสุนัขแรกเกิดนะคะ กับคุณแม่สุนัขนะคะที่กำลังท้องอยู่นะคะ เพราะว่ามันมีสารอาหารที่แบบไม่เหมือนกันเนาะ มินิอะค่ะ มันจะเป็นสำหรับสุนัขพันธุ์เล็ก แต่จริงๆอะค่ะบีเกิลเป็นสุนัขไซส์ medium แต่ว่ามันก็จะมีเขียนไว้ว่าไม่เกินน้ำหนัก สิบ โลนะคะ ก็สามารถให้ได้เหมือนกันนะคะ Royal Canin เขาก็จะมีพวกแบบถ้วยตวงมาให้ด้วยนะคะ อย่างช่วงไม่เกิน สอง เดือนอย่างเงี้ยค่ะ เราก็ให้แค่หนึ่งส่วนแปด พี่ออยจะบอกว่าลูกสุนัขเราต้องให้อาหารเป็นมื้อเล็กๆหลายๆมื้อนะคะ ทุกวันนี้พี่ออยให้ สี่ถึงห้า มื้อเลยนะคะ แต่ว่าจะให้ทีละน้อยๆนะคะ แต่ก่อนที่จะลดเป็นอาหารเม็ดอย่างเดียวนะคะ พี่ออยก็จะให้เป็นอาหารเปียกนะคะ เนื่องจากฟันเขาอาจจะยังไม่มีแล้วก็ยังไม่แข็งแรงมากนะคะ หาซื้อง่ายเนาะ แนะนำกับทุกคนก็จะเป็นของ Pedigree นะคะ เขาจะมีสูตรที่เรียกว่า Puppy นะคะ ในแง่ของลูกสุนัขอะค่ะ จะมีแค่สูตรเดียวเนาะ ก็คือรสไก่ผสมในน้ำเกรวี่นะคะ ก็เอาหนึ่งซองนะคะ ก็ให้ได้ สองถึงสาม มื้อเลยนะคะ แล้วแต่เรานะคะ ก็นำมาผสมกับอาหารเม็ดเหมือนกันเนาะ แล้วก็หลังจากนั้นเราก็จะได้ลดเหลืออาหารเม็ดไปเรื่อยๆนะคะ อาหารเปียกเนี่ยมันจะช่วยฝึกเรื่องจมูกนะคะ เรื่องกลิ่นนะของลูกสุนัขได้ดีนะคะ แต่เพิ่มเติมนิดนึงค่ะ ถ้าโตหน่อยนะคะ ขึ้นมาเนาะ หลังจากเก้าเดือนไปแล้วนะคะ ก็สามารถให้อันนี้ได้ เรามีอาหารใช่ไหม เราก็ต้องมีที่ให้อาหารนะคะ พี่ออยก็แนะนำแบบเป็นตัวประมาณนี้นะคะที่ใส่ขวดน้ำนะคะ แล้วก็บีบน้ำเนาะ น้องก็ทานน้ำไปตรงนี้เลย แล้วก็อาหารนะคะ จริงๆช่วงแรกเกิดอะค่ะ จนถึงหนึ่งเดือนก็ยังไม่จำเป็นจะต้องให้น้องดื่มน้ำนะคะ แต่หลังหนึ่งเดือนก็ต้องเรียนรู้แล้วเนาะ ทานอาหารแล้วก็ทานน้ำนะคะ จะได้คู่กัน แนะนำว่าไม่ให้แบบให้กับพื้นแบบแบนๆเลยนะคะ เพราะว่ามันจะมีผลกับกระดูกคอเนาะ เขาจะต้องก้มมากเกินไป ก็พยายามซื้อที่มันยกระดับนิดนึงนะคะ ให้กับน้องเนาะ อันนี้พี่ออยซื้อแบบค่อนข้างหลายชุดเลยค่ะ เพราะว่าหมดหนึ่งมือก็คือจะเปลี่ยนเลยนะคะ ต่อวัน โอเคค่ะ เดี๋ยวเราเริ่มจากกล่องฝั่งนี้กันเลยนะคะ อันนี้ค่ะจะเป็นผ้าชามัวนะคะ ลูกสุนัขจริงๆคือสุนัขทั่วไปก็ได้ค่ะ คือการใช้ผ้าขนหนูเช็ดเนี่ยมันอาจจะทำให้ซับน้ำได้ไม่ค่อยดีนะคะ พี่ออยก็แนะนำให้ใช้ผ้าชามัวเนาะ อันนี้ก็ซื้อมานะคะ ก็พี่ออยจะซื้อทั้งไซส์กลางไซส์เล็กแล้วก็ไซส์ใหญ่นะคะ ใช้ตาม purpose กันไปเนาะ กล่องถัดมาค่ะ เป็นอุปกรณ์สำหรับทำความสะอาด อันนี้ก็คือเป็นโฟมอาบแห้งแบบไม่ต้องใช้น้ำนะคะ ยี่ห้อไลออนเชื่อถือได้แน่นอนนะคะ อันนี้ก็ใช้ดีเหมือนกันนะคะ พี่ออยเคยใช้อยู่กับตัวอื่นๆ เดี๋ยวร้านทั้งหมดนะคะ พี่ออยจะขึ้นให้ใน description หรือว่าคอมเมนต์นะคะ ด้านล่างนะคะ อันนี้จะเป็นที่เก็บขนนะคะ เราเลี้ยงสัตว์เนี่ยมันก็จะต้องมีขนของเขาอยู่แล้วนะคะ อาจจะติดเฟอร์นิเจอร์เราต่างๆได้ นี่ โอเคค่ะ วิธีการใช้นะคะ จริงๆตรงนี้มันจะเป็นตีนตุ๊กแกเนาะ มันจะไม่ได้เหมือนกับลูกกลิ้งที่เป็นแบบกาวนะคะ ก็เอาไว้ใช้กับเฟอร์นิเจอร์ของใช้ในบ้านหรือพื้นของเราได้มากกว่านะคะ เราก็ไถไปเลยค่ะปกติ แล้วฝุ่นนะคะทุกคนมันก็จะเข้ามาอยู่ตรงนี้ เสร็จแล้วเราก็แค่เคาะทิ้งแล้วเราก็เก็บใหม่เนี่ยสะดวกมากๆเลยนะคะ แนะนำให้มีติดบ้านไปอันละร้อยกว่าบาทเอง ชิ้นถัดมานะคะ จะเป็นชิ้นใหญ่ตรงนี้นะคะ ก็คือจะเป็นแผ่นซึมซับฉี่นะคะ เดี๋ยวนี้มันมีหลายยี่ห้อมากๆเลย ยี่ห้อนี้พี่ออยไม่เคยใช้นะคะ แต่ซื้อมาทั้งหมดอะสี่แพ็คใหญ่มาก <laughs> แต่ว่าซื้อมาในหลายๆไซส์นะคะ เพราะว่าเผื่อน้องโตนะคะ ก็จะเป็นยี่ห้อ Duno Pad for Pet นะคะ เดี๋ยวนี้มันมีหลายรุ่นบางรุ่นทำเป็นรุ่น charcoal เพื่อซึมซับกลิ่นนะคะ แต่พี่ออยมองว่าถ้าเราให้อาหารดีนะคะปัสสาวะหรือว่าอุจจาระของน้องหมาค่ะ มันก็จะไม่เหม็นมากเนาะ ก็ก็สามารถใช้ได้หลายๆแบบนะคะ เพราะบางทีมันก็จะราคาค่อนข้างอัพไปนิดนึงเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวยี่ห้อนี้จะลองดูแล้วถ้าดียังไงแล้วเดี๋ยวจะมาบอกนะคะ ลำดับถัดมาค่ะ อันนี้นะคะจะเป็นรถเข็นที่เราเอาไว้แบบไปช้อปปิ้งเนาะตามรูปเลยทุกคน แต่ว่าพี่ออยมองว่าแบบ ไม่ค่อยอยากเอาเขาใส่กรงแล้วถืออะรู้สึกว่าอยากให้เขาเหมือนไปเป็นส่วนหนึ่งกับเราเดินไปไหนกับเราได้นะคะ อันนี้ก็คือกะว่าเวลาแบบไปห้างหรือว่าไปที่ไหนอะไรเงี้ยค่ะ ก็จะยกอันเนี้ยไปกับเขาด้วยเนาะ ก็เวลากาง ก็กางออกมาแบบนี้เลยนะคะ แล้วเราก็เอาไอ้เจ้าตัวเนี้ยค่ะ ใส่เข้าไป เนาะ เราก็ถือนะคะ เดี๋ยวไว้อินเสิร์ตรูปให้ดูตรงนี้เพิ่มเติมนะคะ โอเคค่ะ ฝั่งนั้นหมดไปแล้วนะคะ เรามาดูชิ้นใหญ่ที่สุดของฝั่งนี้ก่อนละกันเนาะ ก็คืออันนี้ค่ะ เมื่อกี้เรามีแผ่นรองรับซับฉี่ใช่ไหมคะ แต่บางทีอะค่ะ มันก็มีค่าใช้จ่ายเนาะ ชิ้นละประมาณ สองบาท สามบาท ห้าบาท อะไรเงี้ยค่ะ ถ้าเราลองใช้แบบนี้มันก็จะถูกลงนะคะ อันนี้จะเป็น glass mat นะคะ ก็คือที่รองนะคะ ให้สุนัขเข้าไปสามารถฉี่หรือว่าอึได้นะคะ ตรงนี้ เหมือนมีของเล่นเลยอะนะคะ ก็จะเป็นแบบเอาไปวางไว้ คือพี่ออยอะตั้งใจว่าจะฝึกให้เขาอะฉี่บนแผ่นรองกับฉี่ในห้องน้ำนะคะ อันนี้จะเอาไปวางไว้ในห้องน้ำ แล้วก็ให้เขาฉี่นะคะ ในนี้มันจะมีทั้งหมดอะสาม layer ข้างบนมันจะเป็น feel แบบหญ้านะคะ ด้านล่างก็จะเป็น grit tray นะคะ ก็คือเป็นหลุมแหละค่ะนะ ให้ให้แบบว่า มันจะแยกแบบชั้นที่มันเปียกเนาะ กับกับแห้งนะคะ แล้วก็เป็น base tray อยู่ข้างล่างนะคะ เนี่ยค่ะทุกคนเป็น glass mat นะคะเป็น grid tray เนาะ แล้วก็จะเป็น tray อยู่ชั้นล่างสุดตรงนี้ เวลาฉี่เนี่ยมันก็จะลงไปรองข้างล่าง มันน่าจะทำความสะอาดง่ายค่ะ เราก็ยกอันนี้ขึ้น เสร็จแล้วเราก็เอาตรงเนี้ยนะคะล้างน้ำตากให้แห้งแล้วพรุ่งนี้ก็มาใช้ใหม่ได้เลย ชิ้นถัดไปนะคะ เราก็อาจจะต้องพาเขาเดินทางไปนู่นไปนี่กับเราใช่ไหมไปหาหมอไปฉีดวัคซีน ไปเดินสวนสาธารณะอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะต้องแบบพาเขาขึ้นรถนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเบาะ ที่เอาไว้ให้เขานั่งรถกับเราได้นะ แล้วก็เอาไปใช้ในบ้านได้ด้วยนะคะ ทุกคนนี่ค่ะ เนี่ยทุกคนเอาตรงเนี้ยวางแล้วติดกับรถแบบนี้ได้เลย นะคะสมมติตรงนี้คือแบบพนักพิงเนาะ แล้วก็อันเนี้ยค่ะ มันจะเป็นเหมือนคล้ายๆหมอนนุ่มๆ เราก็ใส่ไว้ในนี้ แล้วเวลาเก็บแบบก็เก็บแบบตรงนี้ได้เนาะแล้วก็หิ้วพาไปไหนได้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นที่ไว้ใช้สำหรับลูกเขานั่งบนรถนะคะ แล้วมันจะมีอีกอันนึงที่พี่ออยซื้อมาร้านเดียวกัน อันนี้จะเป็นสายจูงนะคะ เวลาเราพาเขาออกไปเดินข้างนอกค่ะ ควรติดสายจูงไว้เพื่อไม่ให้น้องอ่ะแบบ วิ่งหนีไปจากเราได้เนาะ มีรถมีอะไรเงี้ยค่ะ หรือว่าแบบอาจจะแบบไปรบกวนคนอื่นเนาะ สัตว์เลี้ยงเราเราต้องดูแลนะคะ โอ้อันนี้ค่ะทุกคนแนะนำเลย สุนัขเนี่ยเขาจะมีปัญหาเรื่องเห็บเรื่องพยาธิหัวใจหรืออะไรอยู่แล้วใช่ไหมคะ เราก็ควรจะต้องให้ยาเขาค่ะ มันก็จะมียาหลายแบบแบบเป็นเข็มที่ฉีด แบบเป็นหยอดแล้วก็เป็นแบบกินนะคะ ที่พี่ออยแนะนำเลยอะค่ะ แนะนำแบบกิน แต่ตอนนี้น้องยังกินไม่ได้นะคะ อันนี้พี่ออยซื้อมาเผื่อไว้แล้วก็ซื้อมาเผื่อให้กับน้องหมาที่บ้านตัวอื่นๆด้วยนะคะ จะเป็นยี่ห้อ Nexa Spectra ค่ะ คำว่า Spectra เนี่ยมันเป็นสูตรที่ป้องกันพยาธิหัวใจด้วยนะคะ ลดตรงนั้นได้ด้วยเนาะ ก็จะป้องกันยุงไรเห็บหมัดนะคะ ดูแลในเรื่องของปอดด้วยพยาธิหัวใจนะคะ พยาธิปอดเดี๋ยวประมาณนี้ หาซื้อได้ตามคลินิกสัตวแพทย์นะคะ แล้วก็ใน Shopee ก็จะมีอยู่ร้านนึงค่ะนะคะ ที่เขาขายยาพวกนี้ด้วย ชิ้นถัดมา อันนี้ค่ะเป็นยาหยอดหูนะคะ เอาไว้ทำความสะอาดหูค่ะ ต้องมีนะคะ ก็หยอดใส่ cotton bud สำหรับลูกสุนัขนะคะ หรือสำหรับสุนัขแล้วเราก็เช็ดหูได้เลยนะคะ อันนี้ ชิ้นถัดมานะคะ จะเป็นชิ้นนี้ก็จะเป็นผ้าเปียกนะคะ อันนี้พี่ออยชอบค่ะ เป็นผ้าเปียกทำความสะอาดสัตว์เลี้ยงได้นะคะ คือเราต้องเลือกแบบเป็นออร์แกนิกเนาะ ไม่มีส่วนประกอบของแบบแอลกอฮอล์นะคะ ไม่งั้นนะผิวจะแห้ง ยิ่งบีเกิลค่ะ เขามีปัญหาเรื่องผิวหนังได้ง่ายนะคะ ก็ต้องระวังนิดนึง พี่ออยจะเอาไว้เช็ดแบบเวลาเขาทานอาหารเสร็จ เช็ดปาก เช็ดขา เช็ดน้องเขาเนาะ เพราะเวลาหลังจากที่แบบอึฉี่อะไรเงี้ยค่ะ ก็จะเอามาเช็ด อีกเรื่องนึงค่ะสำหรับบีเกิลต้องมีเลย เพราะเป็นสุนัขที่หูยาวนะคะ เวลาเขากินข้าวเนี่ย หูมันจะชอบลงไปโดนอาหาร พี่ออยก็ต้องต้องเช็ดหูทุกครั้งนะคะ หลังจากเขาทานอาหารเสร็จ ยี่ห้อนี้ยังไม่เคยใช้นะคะ ยี่ห้อ Nano Wipe นะคะ เดี๋ยวจะลองเอามาใช้ อันนี้ก็ไว้พกพาเวลาพาเขาออกไปข้างนอก อันนี้ก็เอาไว้ใช้ที่บ้านนะคะ ชิ้นถัดมาค่ะ อันนี้เป็นทิชชู่เปียกเหมือนกันอีกยี่ห้อหนึ่งนะคะ พอพอนะคะ P A W P A W อันนี้ตอนนั้นมันมีโปรโมชั่นซื้อ ห้าแถมหนึ่ง ประมาณนี้ก็เลยได้มาทั้งหมด ห้า ชิ้นนะคะ กล่องนี้อ่าจะเป็นอาหารค่ะที่พี่ออยแบบซื้อไว้เพิ่มเติมเนาะ มาแนะนำกันต่อดีกว่า อันนี้จะเป็นอาหารเปียกนะคะ ของยี่ห้อ Royal Canin อันนี้พี่ออยซื้อมานะคะสำหรับ puppy ลูกสุนัขนะคะ ไซส์กลางนะเป็น Puppy Gravy นะคะ อายุตั้งแต่ สอง เดือนก็เดี๋ยวหลัง ตอนนี้ค่ะ ให้กินอันนี้ได้ เพราะมันได้ตั้งแต่ หนึ่ง เดือน แต่อันนี้หลัง สอง เดือนก็อันนี้หมดก็จะให้ทานอันนี้ต่อนะคะ อันนี้พี่ออยก็ซื้อมา ประมาณนี้ค่ะอันดับถัดมาอันนี้ได้มาจากโรงพยาบาลสัตว์ทองหล่อนะคะ ใน Shopee นะคะ Side Diet Vegetarian Recommend นะคะ มันจะเป็นแบบ puppy เหมือนกันเนาะค่ะ จะให้ได้ตั้งแต่อายุแบบเด็กอะค่ะ ไปจนถึงแบบโตเลยเนาะ อันนี้ก็แบบเป็นพันธุ์บีเกิลพอดี ก็คิดว่าแบบน่าจะเหมาะกับกับน้องเขานะคะ ก็ฮิลส์ค่ะ ก็เป็นยี่ห้อที่พี่ออยแบบอยากให้แบบแนะนำเนาะ แล้วก็จะทำให้แบบสุขภาพเขาแบบดีขึ้นด้วย อาหารนี่เป็นเรื่องสำคัญมากๆเลยนะคะ กล่องสุดท้าย บ้านใดที่ยังใช้ไดร์เป่าผมเก่าๆของคุณผู้หญิงในบ้านนะคะ ไปใช้เป่าขนสุนัขเนี่ย มันก็ใช้ได้นะคะ แต่อาจจะทำให้แบบไดร์เป่าผมเราพังได้เร็วเนาะ เพราะว่าขนเขาอ่ะมันแห้งช้าใช่ไหมคะ ขนเขาถี่อย่างเงี้ยค่ะ ก็แนะนำให้ซื้อเป็น อันนี้น่าจะเป็นของแถมเนาะนะคะ แนะนำให้ซื้อเป็นที่ไดร์เป่าผมหรือที่เป่าขนสุนัขแห้งนะคะ เดี๋ยวจะลองใช้นะคะ แล้วเดี๋ยวยังไงอ่ะ พี่ออยจะมารีวิวดูนะคะ อันนี้ก็ซื้อมาจากใน Shopee เหมือนกัน นี่เขาก็แถมแบบเป็นพวกผ้า เป็นพวกแบบอุปกรณ์แบบถูอะไรอย่างเงี้ยมานะคะ แล้วก็มีผ้ากันเปื้อนอะไรอย่างเงี้ยเพิ่มเติมค่ะ ก็หมดไปแล้วนะคะสำหรับของทั้งหมดนะคะสำหรับการแบบที่จะดูแลสุนัขตัวหนึ่งนะคะ ตอนนี้ซอสคนยังหลับอยู่เลยค่ะ ก็อยากจะฝากบอกทุกคนไว้นะคะว่าการเลี้ยงสุนัขมันก็เหมือนกับการเลี้ยงเด็กในบ้านนะคะ หรือว่าเลี้ยงลูกของเราค่ะ เราก็คงอยากให้เขาแบบมีความสุขเนาะ เราก็มีความสุขด้วย เราอยากให้เขาเป็นที่รักของทุกๆคน ไม่สร้างความเดือดร้อนให้คนอื่นนะคะ ก็ต้องดูแลเขาให้ดี โดยการให้เขารู้จักพื้นที่ของตัวเองนะคะ รู้จักใช้ชีวิตนะคะ แล้วก็ดูแลเขาให้สะอาดนะคะ อยู่เสมอเนาะ เวลาเจอใครก็จะได้แบบว่ามีแต่คนรักแล้วก็คนเอ็นดูนะคะ ก็ขอบคุณทุกคนนะคะที่รับชมมาจนถึงตอนนี้ค่ะ ก็หวังว่าทุกคนจะพอมีไอเดียนะคะ ในการที่จะเตรียมของสำหรับสัตว์เลี้ยงนะคะ ที่จะเข้ามาอยู่ในบ้านเรา ใช้ชีวิตอยู่กับเรากับคนในครอบครัวเรานะคะ รวมถึงสังคมรอบข้างในบ้านเราด้วยค่ะ ก็อยากจะฝากทุกๆคนไว้ด้วยนะคะ Love me love my dog love me love my pet นะคะ เดี๋ยวขอพาซอสคนนะคะ ตื่นแล้วมา bye bye พี่ๆทุกคนนะคะ ซอสคน bye bye พี่ๆแล้ว ฮัลโหลครับ ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ ผมซอสคนค่ะ บ๊ายบาย